สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเราค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวราศีพฤษภในช่วงปักแรกของเดือนมิถุนายนปี 2565 นี้ นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ นกต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกการสนับสนุนให้กับช่องของเรานะคะ ขอบพระคุณมากๆเป็นอย่างสูงเลยค่ะ จากใจเลยนะคะ ก่อนอื่นขอมาเปิดดูพลังงานความรักนะคะ พลังงานตัวตนของคุณ ชาวราศีพฤษภในช่วงปักแรกค่ะ ของเดือนมิถุนายนค่ะ เป็นอย่างไรบ้าง Page of Pentacles ค่ะ Eight of Wands Six of Cups Queen of Pentacles ค่ะ The High Priestess ในช่วงนี้นะ ตัวคุณอาจจะมีการได้พูดได้คุยได้สานความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นคนเก่าๆของคุณนะคะ ที่กลับมาคุยกันสานต่อความสัมพันธ์นี้หรือว่าเป็นรักต่างวัยก็ได้นะคะ ระหว่างคุณและเขานะ อาจจะมีวัยที่แตกต่างกัน อาจจะมีฐานะนะคะ ทางสังคมนะคะ ที่แตกต่างกันด้วยนะ อาจจะเจอกับความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนนะคะ บางท่านบางคนเนี่ยเพิ่งเริ่มต้นคุยกันนะ อาจจะเจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารนะคะ ออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะนะ ตัวคุณเองยังแอบคิดมากนะคะ ว่าความสัมพันธ์เนี้ยจะเป็นไปได้ไหม คุณรู้สึกถึงความไม่ชัดเจนเกิดขึ้นนะ ขอดูสิคะว่า เดี๋ยวหนูขอไพ่สำรับนี้แล้วกัน ตัวเขานะคะเป็นยังไงบ้าง พลังงานความรักของเขาค่ะ คนที่ชาวราศีพฤษภนึกถึงนะ Six of Pentacles ค่ะ Queen of Wands Queen of Swords ค่ะ Knight of Cups เด็กดาบนะคะ ตัวเขาเองเนี่ย เหมือนเจอคนที่ใช่ คนที่ถูกใจนะคะ คนที่รู้สึกว่า โอ้เจอแล้วก็แบบชอบอะ ชอบมากๆนะคะ นะเขาอาจจะไปเหมือนมีความรักนะคะ เพิ่งเริ่มต้นมีความรักนะคะ หรือว่าตกหลุมรักใครสักคนหนึ่งอยู่นะคะ กำลังเฝ้าดูสถานการณ์ กำลังดูอยู่ว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ นี่คือพลังงานความรักของเขานะ สองถ้วยเหมือนเขาเจอคนที่ใช่ คนที่ถูกใจนะคะ นะ แล้วก็เขาพร้อมที่จะทุ่มเท แล้วก็ที่จะ จริงจังในความสัมพันธ์นี้แล้วด้วยนะคะแต่เขาเหมือนกับว่าอาจจะยังรอดูสถานการณ์อยู่นะคะ ขอดูหน่อยค่ะว่าตัวของ ชาวราศีพฤษภคุณรู้สึกอย่างไรกับเขาคะ คุณรู้สึกอย่างไรกับเขา คุณอาจจะคุยกับชาวต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ชาวราศีพฤษภ ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ คุณรู้สึกยังไงกับเขาโอ้ยขออภัยค่ะขออภัยจริงๆทุกคนขยับอีกแล้วกล้อง เขา คุณรู้สึกยังไงกับเขานุกรู้สึกว่าเขาก็ใช่สำหรับคุณนะ เขาคือคนที่ใช่คนที่คุณอยากจะจริงจังอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยนะ แต่ความสัมพันธ์นี้นะ เหมือนตัวคุณเองไม่แน่ใจว่ามันจะไปต่อได้จริงๆหรือเปล่านะคะในบางท่านบางคนคุยกันอยู่ก็เหมือนหยุดชะงักไปนะคะเงียบนิ่ง กันไปก็มีนะคะ คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะขอขยายสี่ดาบค่ะ King of Cup คุณอาจจะพักในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มานานหรือคนคนนี้คือคนเก่าที่เคยพักเบรกความสัมพันธ์กันไปแล้วก็กลับมาสานต่อก็ได้นะคะ คุณรักเขาคุณรู้สึกดีกับเขานะคะแล้วก็ยังอยากที่จะ ไปต่อในความสัมพันธ์นี้ไม่ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะ มีอุปสรรคนะคะมี ปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็ตามเหมือนคุณก็มีความรู้สึกที่ มั่นคงแล้วก็จริงจังนะคะอยากไปต่อกับเขานะ คุณรู้สึกว่าเขาใช่สำหรับคุณนะคะ ขอดูสิคะแล้วเขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะชาวราศีพฤษภ เด็กถือถ้วยสองถ้วยว้าว นกมองว่าเนี่ยสองถ้วยเมื่อกี้ขึ้นมารอบนึงแล้วนะคะ ก็คือคุณเนี่ยแหละคนที่เขารักคนที่เขาอยากจะจริงจังด้วยนะเขาชอบคุณมากๆเขารักคุณเขารู้สึกดีกับคุณนะคะ ถ้าคนคนนี้เด็กกว่าคุณนกรู้สึกว่า ไม่ว่าเขาจะมีเท่าไหร่เขาทุ่มเทให้คุณหมดแหละนะคะเขาให้คุณทั้งใจแหละคนคนนี้ คุณน่าจะมีความแตกต่างกันเลยนะคะต่างกันด้วยวัยด้วยภาษานะคะเชื้อชาตินะ หน้าที่การงานตำแหน่งทางสังคมอะไรพวกนี้ค่ะนะแตกต่างกันหมดเลยนะคะ แต่เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยมีเคมีที่ตรงกันนะคะเขารู้สึกผูกพันกับคุณนะคะคนคนนี้แล้วก็ นกรู้สึกได้ว่าเขาจริงจังกับคุณนะคะ เขารักคุณจริงๆนะแล้วเขาก็พร้อมที่จะมอบความรักความรู้สึกให้กับคุณนะคะให้ทั้งใจเลยนะ ทีนี้ขอดูหน่อยว่าเขาอยากจะบอกอะไรให้กับ ชาวราศีพฤษภคะ เก้าไม้ค่ะ The Hermit Five of Pentacles ค่ะ Ten of Cups Seven of Cups เขาอยากบอกอะไรกับคุณ The Tower 6ไม้โอเค เขาบอกว่าเขายังไม่อยากที่จะปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปหรือเขาหวงแหนความสัมพันธ์นี้นะคะเขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้ค่ะ ประสบความสำเร็จนะคะสมหวังกับคุณนะแม้ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะยากหรือว่ามีอุปสรรคใดๆก็ตามนะคะเขารู้มันอาจจะเหมือนกับ ตอนนี้นะในบางท่านบางคนมันเหมือนกับว่ามัน ยังไม่ได้เจอกันนะบางคนเป็นรักออนไลน์นะคะมันอาจจะยังเหมือนเป็นการคิดมโนหรือว่ายังจับต้องไม่ได้นะแต่เขาจริงจังกับคุณนะคะแล้วเขาก็จะทำให้ความสัมพันธ์นี้เป็นจริงขึ้นมาให้ได้นะ สำหรับคนที่เคยเจอกันแล้วนะคะอยู่ในความสัมพันธ์แล้วเขารู้สึกว่าคนคนนี้ คุณเนี่ยเป็นเนื้อคู่ของเขานะมีไพ่คู่ขึ้นในสำรับนี้นะคะ Queen of Pentacles แล้วก็ King of Pentacles นะคะ เขามองว่าคุณคือ คู่ชีวิตของเขาคุณคือคนที่เขาอยากจะแต่งงานแล้วก็ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันนะคะเขาค่อนข้างคาดหวังนะคะในความสัมพันธ์นี้มากๆนี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกนะ โอเคทีนี้เดี๋ยวขอเก็บก่อนเรามาดูกันว่าเขาจะทำอย่างไรต่อไปนะคะ เขาจะทำอย่างไรต่อนะคะกับ ชาวราศีพฤษภกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ อุ้ยโทษนะคะ Queen of Cup นะคะ กับ King of Cup ขึ้นมาอีกแล้วนะคะเขาจะทำอย่างไรต่อ Ten of Swords นะคะ8เหรียญ The Hangman 7ไม้ จริงๆนะไม่ว่าคนคนนี้นะคะ อาจจะมีการเงียบนิ่งกันไปห่างหายกันไปแล้วก็ตามนะ คนคนนี้เขาคิดถึงคุณเสมอเขารอคอยวันเวลาที่จะ ได้กลับนะคะ มาคือดีกับคุณนะคะ ขอโอกาสจากคุณคนคนนี้เขารักคุณนะคะ บางท่านบางคนมีการห่างหายกันไปนะคะในความสัมพันธ์นะ แล้วก็เหมือนกับ มันมีอุปสรรคแหละนะคะบางท่านบางคนการงานการเงินนะคะเรื่องของเวลาอะไรอย่างเงี้ยจังหวะของช่วงชีวิตอะเนาะเหมือนกับเขาอาจจะไปทำอะไรบางอย่างให้ตัวเขาพร้อมนะคะ พร้อมแล้วก็เพื่อที่จะกลับมานะคะ พยายามในความสัมพันธ์นี้นะ การที่เขาเงียบนิ่งหายไปนกมองว่าเขาไม่ใช่ว่าไม่ได้คิดถึงคุณนะคิดถึงตลอดนะ สิ่งที่เขาจะทำอะค่ะคือ เขารักคุณเขาจะพยายามในความสัมพันธ์นี้ให้มากขึ้นสำหรับคนที่ไม่ได้ห่างหายกันไปไหนอยู่ในความสัมพันธ์อยู่เนี่ย เขาอาจจะแบบขอคุณเป็นแฟนนะเขาอยากดูแลคุณนะแล้วก็เขาจะสม่ำเสมอกับคุณมากๆคนคนนี้นะ จะพยายามนะคะ สู้กับอุปสรรคปัญหาใดๆก็ตามที่มีในความสัมพันธ์เขาไม่ได้ยอมแพ้นะคะ ขอแค่มีคุณอยู่เคียงข้างเขานะคะสำหรับคนที่มีการห่างหายกันไปจบกันไปแล้วนะคะคนคนนี้เขายังรักและคิดถึงคุณนะเขาอาจจะเป็นคนเก่าของคุณก็ได้นะเขาก็จะ กลับเข้ามานะคะขอโอกาสในความสัมพันธ์นี้นะคุณยังเป็นคนที่เขาอยากจะ ไปต่อนะคุณคือคนสำคัญของเขาอยู่นะ ค่ะขอดูนะคะว่าไพ่อยากบอก อันนี้คือสิ่งที่เขาจะทำเดี๋ยวนกขอดูนะ แนวโน้มความสัมพันธ์10ถ้วยค่ะ เด็กถือดาบ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะชาวราศีมังกร แนวโน้มความสัมพันธ์นกมองว่าความสัมพันธ์นี้นะ ตัดกันไม่ขาดนะคะ นะตัดกันไม่ขาดแล้วก็ มีการได้กลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะหรือความสัมพันธ์นี้ถ้าอยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วอ่ะนกมองว่ามีโอกาสที่จะได้เป็นจริงมากขึ้นนะคะ ก็คือ ถ้าก่อนหน้านี้เหมือนไม่ได้เจอกันก็มีโอกาสที่จะได้เจอกันหรือว่าก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์จับต้องไม่ได้นะคะเป็นรักออนไลน์หรือว่าเหมือนแบบ ยังไม่ได้เจอกันหรือยังดูเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่นั่นแหละลอยๆนะคะอาจจะยังคาดหวังไม่ได้ตอนนี้นะคะจะเป็นความสัมพันธ์ที่ จริงจังมากขึ้นนะคะลงทุนลงแรงกับความสัมพันธ์นี้มากขึ้นอาจจะเป็นตัวเขานะคะที่จะทุ่มเทนะคะให้กับคุณได้เห็นนะว่า เขาจริงจังกับคุณแค่ไหนนะคะเขาทั้งรักทั้งสิเนหาคุณนะคะแค่ไหนนะเขาหึงหวงคุณด้วยคนคนนี้นะ แนวโน้มความสัมพันธ์นกมองว่า ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่จบกันไปแล้วอย่างที่บอกอะค่ะก็มีโอกาสได้กลับมาเยียวยานะ กลับมาเยียวยาความสัมพันธ์นี้ได้ไปต่อด้วยกันนะคะได้กลับมาคืนดีกันนะ แล้วก็ สำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วนะคะ นั่นแหละมีโอกาสได้พบได้เจอกันนะคะ นะความสัมพันธ์นี้คาดหวังได้นะคุณอาจจะรอเขามานานแล้วนะคะยังไม่ได้เจอกันสักทีก็มีโอกาสที่จะได้เจอกันแล้วนะคะเขาจะแสดงออกถึงความจริงจังให้กับคุณได้รับรู้ด้วยนะ ขอดูหน่อยค่ะว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับชาวราศีพฤษภบ้างคะ Four of Pentacles ค่ะ Three of Swords Queen of The Empress นะคะ แล้วก็ Justice ว้าว มาแล้วนะคะ มาแล้ว ความจริงจัง ความชัดเจนนะคะ The Empress คุณมีโอกาสได้สมหวังกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ คุณมีโอกาสได้รับความยุติธรรม ความชัดเจนในความสัมพันธ์นี้นะคะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะไม่คาดหวังแล้ว หรือว่ามันมีการเงียบหายกันไป นิ่งกันไปนะคะ หรือก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์นะคะ อาจจะมองไม่เห็นทางนะคะ ดูเป็นไปไม่ได้นะ แต่ต่อไปนี้นะคะ ขึ้น Temperance คือการปรับเปลี่ยน การเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ไปในทิศทางที่ดีนะ The Wheel of Fortune ก็เช่นกันนะ ความสัมพันธ์นี้จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีแน่นอน จะชัดเจนขึ้นนะคะ แล้วก็มีไพ่ของการเดินทางด้วยนะ อย่างที่บอกว่า มีโอกาสได้เดินทางนะคะ คุณอาจจะเดินทางมาพบมาเจอกับเขาหรือเขาก็ได้นะคะ ที่จะเป็นฝ่ายเดินทางมาพบมาเจอกับคุณนะ คุณจะเป็นคนที่ถูกรักนะคะ ถูกหวงแหนนะ คุณมีโอกาสได้สมหวังกับความสัมพันธ์นี้แน่นอนนะคะ ไพ่บอกอย่างนี้นะ หนึ่งดาบ คุณจะชนะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ กับอุปสรรคที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะ คุณไม่ต้องกลัวนะ คุณ จะได้เป็นที่รักของเขานะคะ แน่นอนนะ ก็ดีใจด้วยนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะ ขอบคุณทุกการเข้ามารับชมรับฟังนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ